สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถกระบะออโต้สี่ประตูหนึ่งคันนะครับ คันนี้สภาพสวยหนึ่งในพัน ไม่เคยชนเลยน็อตเดิมทั้งคันเป็นวีโก้ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองพันห้า ดีเซลออโต้เทอร์โบ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้ไมล์แท้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร สนใจชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทย คันนี้ได้ฝาครอบกระบะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแคลรี่บอยแล้วก็เป็นแบบกดขึ้นไฟฟ้านะครับ ใครที่สนใจนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสภาพสวยติดจอ Android มาให้เรียบร้อย ภายนอกภายในงาม สภาพเดิมมากๆนะครับ ไม่มีชนเลยนะครับ น็อตเดิมทั้งคัน ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร สภาพเรียกว่าสวยติดจอ Android มาให้เรียบร้อย ภายในงามๆ ภายนอกก็งาม ตัวสูงแท้จากโรงงาน รถสภาพโดยรวมสวยๆเลยครับ ดูแลศูนย์สภาพดีสุดๆ สนใจชมเช็คได้เลยนะครับ คันนี้ ดูแลศูนย์สภาพงามๆฝากไว้ให้พิจารณา เป็นตัวสูงนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซล ออโต้เทอร์โบ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่มีดัง สภาพเดิมมากๆครับ ไม่เคยชน น็อตเดิมทั้งคันเลยครับ สนใจชมได้เช็คได้ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดส่งทั่วไทยรับรองถึงบ้านท่านแน่นอน รอรับรถที่บ้านได้เลยครับ เครดิตดีผ่อนได้ เจ็ดพันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทรสอบถามคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดก็ได้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียด รถโดยรวมคือสวยมากๆครับ ด้านหลังจะมีฝาครอบเป็นแบบแคลรี่บอยนะครับ ฝาครอบแบบนี้แล้วก็กดขึ้นเป็นไฟฟ้านะครับ สภาพสวยๆ สภาพดีๆ ใครที่หาใช้งานมาดูได้มาทดลองขับได้เลย คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น คันนี้ไม่แท้ๆ ดูแลศูนย์ สวยสมบูรณ์สุดๆ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย เป็นเกียร์ออโต้ตัวสูงขับสบายแน่นอน เครื่อง สองพันห้า ดีเซลเทอร์โบ นี่เลยครับ ฝากไว้พิจารณา สภาพสวยๆ หาเอาไปใช้งานนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย ทน อึด ถึก ดูแลง่าย อะไหล่เยอะสุดๆ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกพิจารณานะครับ จอ Android ก็ติดมาให้เรียบร้อย โดยรวมคือสวยกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ดูแลศูนย์สภาพใหม่เอี่ยม ปี สองพันสิบสอง จนปัจจุบันใช้แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร รถโดยรวมคือสวยสุดๆแล้วครับ ราคานี้สภาพนี้ ใครที่กำลังหากระบะออโต้นะครับ ถึงปีจะไม่ต่ำไม่สูงก็ เป็นวีโก้นี่แหละครับ มันทนครับ แล้วก็อึดครับ อะไหล่ก็ หาได้สบายใจใช้กันได้อีกยาวครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องคือเดิมเลยนะครับ ไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร การันตีไมล์แท้ศูนย์ ไม่มีกอไม่มีหมก แจ้งตรงแจ้งชัด สีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เป็นดีเซลออโต้เทอร์โบ รถพร้อมๆ บริการขับส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย เครดิตดีออกรถได้เลยครับ สภาพสวยหนึ่งในพันนานๆจะมีมา ลองชมพิจารณาตรวจสอบได้ว่าจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สำหรับรุ่นนี้แล้วก็เป็นจอ Android ลองชมพิจารณาครับ ว่าจะถูกใจสมาชิกหรือไม่ ยางปี สองพ พันยี่สิบสาม ภาษีตุลาหกแปด นะครับ ก็สนใจโทรได้เลยครับ